นี่มันขันหลายพี่น้องครับ จักปั่นสองปั่นนั่นละขัน มีกินบ่ทานมันก็สิสม เพื่อพี่เพื่อน้องครับผม เดี๋ยว หอม อืม ใส่ผ้าขาวทุกผ้านะครับมีผักตลอดได้ประมาณ กินผักหลายๆครับพี่น้อง เป็นไฟเบอร์ กากใยอาหารเด้อพี่น้องครับ แสดง อ่า นะครับยามมื้อเช้าแล้ว อืม มาแสบมาแสบสมภัคเสี่ยนพี่น้องมาเนี่ย อ่า เงียบ อืม อืม พริกสดโอ้พริกแห้ง แม่บ้านไม่ซอง มื้อนี้ถือว่าหิวแห้งกันพี่น้องครับ อืม อืม นี่ ต้มไข่ไก่ มื้อเดียวก็พอแล้วพี่น้อง ต้มหลายมันบ่แซ่บ ต้มหน่วยเดียวจนเสียรส มีหลายหน่วยอยู่เด้ เอามาต้มหน่วยเดียว ต้มหลายๆมันมันบ่แซ่บต้มไข่ครับ นี่ครับวางเลย อืม อืม อ่าแสบมาแสบส่วนบักเสียน พี่น้องครับ เออ อืม ขมหอมกรอบ อืมเหนียวบักใส่ อืมปลาแดก ใส่ปลาแดกตอนเด้อพี่น้องครับ อืม อืม วันบ่เปิดไหม อืม เออใส่สามขอนึงก็กระสอบแห้งนะ มะขามเปียก อืม โอ้ แสบมาแสบสมภัคเสี่ยนพี่น้องมันนะ เออ นี่ครับ อืม หอม อืม ปลาสมภัคเสี่ยนพี่น้อง ข้างบ้าน กินน้ำกับพ่ท่าน เมื่อผมขันหลายหลาย ขับมาบนมงไฟ ไม่เวลากิน สมมติ เพื่อพี่เพื่อน้องครับผม โอ้เผ็ดดี อืม โอ้ อืม ครับผม